อุ้ยอู้ ใหญ่ สายอ้วนดี โดนโดนอืมตะเพียนสายสวย เอ้ย อ๋อคันนี้คันนี้คันนี้ อ๋อคันนู้นลาก อ๋ออ๋อโอ้โห มันลากอะไรขนาดนี้
อย่า
วางอีกคันกินอีกคันเฉยเลย
ลอกไง
เออ หันกล้องแทบไม่ทันเลย นี่นี่ตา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 จมจมจม เอ้ยอ๋อ
โอ้ลูกปลานิล
ลูกปลานิล
เราก็จะปล่อยคืนไปก่อนให้ไปโตนะคะ นี่ไซส์นี้ ไปโตก่อนไป
เอาแล้วต่อแล้ว ทำไม
อุ้ย
เออเออ สวยพี่สวย
กินขามือเลย อันนี้ก็ต่อดีแล้ว
เนี่ย จมไหม เฮ้ยโดนโดนอุ้ย ไซส์สวยเลย
ไม่มีที่นั่งนะคะต้องยืนเอา
ใช่ น้ำมันเอ่อขึ้นมานะ
อีกก็
ลงมาลงมา เดี๋ยวเราดูเลย เอาคันนี้ทอด เออไอ้ขนุนลากแล้วขนุนลากแล้ว เอ้ยเอ้ยหลุด
หลุด
หืม จับปลาสองมือไปไง
ต่อต่อ
อ่ะต่อยแล้วต่อยแล้ว อยู่ไหมอยู่ไหม อืมไม่โดน อุ้ยอู้ ใหญ่ สายอ้วนดี ต่อแล้ว อื้ออื้อโอ้โห
โอ้ยลูกปลานิล
ปลานิลนี่เอง
ไปไปโตก่อน ไม่ต้องมากินเบ็ดเรานะไป
พอแล้ว อุ้ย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  ซาปลานิลไซส์สวยว่ะ
ว้าว สู้ดี
สู้ดีเนาะ
อืม
วิ่งปื๊ดเลยเมื่อกี้นี้ สองคันนะตอดอยู่ เอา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 
ดึงแบบเหมือนแต่ไม่ตั้งใจดึงนะ
ดึงเบาๆแล้วก็โดนด้วยนะ
ใช่
มาแล้วไปแล้ว
ปล่อยมันเฉยๆมันเหลือเยอะ
อ๋อเฮ้ยโอ้ยจมนานเลยนะ นะนะ
โถ่เอ้ยเบบี้ฟี
ปลานิลนี่เอง อ่ะคันนี้ก็ลากเลย โอ้ยเล็กกว่า
เอา ไปไปไป
<laughs> เล็กแล้วก็ปล่อยให้หมด
ดอกเนี้ยติดดีติดดี
โอ้โหแม่เธอไปตกปลาชะโดแล้ว <laughs> เอาแล้ว เอ้ยลูกปลานิลนี่เองอ๋ออีกคันอีกคันอีกคัน มาแล้วครับลูกคอกจะโด มากวนแล้วไอ้นั่นก็ต่อแล้ว อ๋อ มีชักกระตุกด้วย โดนไหมโดนไหมโดนไหมเออโดนเอ้าล่วงไปเลย อะไรเธอต้องเล่นคันเดียวแล้วมั้งเธอเธอจะได้มีแบบ มีจังหวะดึงทันนะ เอาเอาเอา ใช้ได้อยู่นะ
ใช้ได้
มันกินแบบงงเลย มันไปตีกับกอหญ้าไง เวลาเสียงยิ่งเสียงเอ็นแบบเมื่อกี้เหมือนจะโดนปลายนะ มันอยู่ โดน โดน อืมตะเพียนสายสวย ดูทำหน้าทำตา <laughs> สวย เออ อืม เอาเอาเอาเดี๋ยวผมจะไม่หันแล้วนะ ผมจะรอจังหวะปันๆงัดเลย ไม่โดน <laughs> นึกว่าจะโดนซะ
นึกว่าแบบเจ็บพอร์ตสองตัว
เออ นึกว่าแบบสองตัวเลยไง อืม ปลานิลนะครับ โอ้ยขึ้นทางขวามือนะ
นี่
คันนู้นก็ตอด อุ้ย ไม่โดน เอา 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 เอาเอา
โอ้
เอา
โห ว้าว อืม
ยังใหญ่อะ
ใช้ ใช้ตัวเดิม โยนไปเลย
ไปเหยื่อเดิมนะฮะ
ไม่โดน
อืออุ้ย มาอีกแล้ว
อันนี้ก็ต่อ
อันนี้ก็ต่อนะครับ เนี่ย เงียบ
โอ้โหตกมือ
เร้าใจดี เห็นบอกไม่มีอะไรตื่นเต้นใช่เหรอ
สามคนไม่ลงน้ำหมดแล้ว
เออ อีกคนอยากไปทางนู้น อีกคนอยากไปทางนี้ไง อีกคนไม่กิน อีกคนกินไง เอ้ยรอมานานกว่าจะได้
ไม่เดินเลยเนาะ
ทุนไม่เดินเลย ทุนนิ่งจัด ใส่คันทุนเดินก็ดึงไม่โดน นี่นี่คันนี้คันนี้คันนี้ ลุ้นเหมือน
เออเห็นไหม
ลุ้นเหมือนจะไม่โดนจริง อันนั้นลากไปแล้วนะ อืม ตัวนี้ลากคือโดน เอ้า แม่นอีก ตกใส่สวิงพอดีเลย ดีนะสวิงช่วยไว้อะ พอมันหยุดแล้วก็ เอ
อื
อ
ม อันนี้อะไรชัวร์
หลิวแล้ว โดน เออ ควรโดนนะ จมลากสวยอย่างนั้น มาครับ มาสรุปผลงาน กันนะครับ นี่คือฝั่งซ้ายคือผลงานของวันปัน ฝั่งขวาคือของแม่ นี่มาดู นี่ นี่ครับ ปลาตะเพียนล้วนๆไม่ล้วนนี่มีปลานิลผสมด้วยนะครับ แต่หลักๆก็จะเป็นแต่ปลาตะเพียนเห็นไหมครับโอ้โห ถือว่าเยอะนะครับเนี่ย ได้เยอะเลยเดี๋ยวเอาดูของแม่บ้าง นี่มาดูของแม่ครับ นี่โหของแม่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะ อยู่ข้างๆมันปันนะครับเนี่ย ลองใส่ฝูงเดียวกันแน่เลย เห็นไหมครับ นี่ปลาตะเพียนปลานิล ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องป่าเขาเราธรรมชาติให้กับปันปันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ